สวัสดีครับผม TC Channel นะครับเราเข้าไปดูงานกันครับว่างาน วันฉลององค์ปู่นะครับในคืนวันที่ 9 นะครับผมเป็นอย่างไรบ้างครับไปดูกันครับบรรยากาศคึกคักมากเลย อู้ใครมายืนอยู่ตรงนี้ โอ้โหหมอหนุ่มนั่นเองโอ้โห หมอหนุ่มดีใจเต้นใหญ่เลยนะครับผม ไปหมอหนุ่มไป โอ้โห ไปแล้วนะครับผม บรรยากาศโอ้มีการประดับไฟตั้งแต่ตรง สวนยางเลยนะครับผม ไล่ยาวไปถึง ลานองค์ปู่เลยนะครับผม ตรงโน้นก็น่าจะเป็นเวทีหมอลำนะครับผม นี่ก็จอปะนะจอหนังนะครับผม นะ <coughs> โอ้ เราไปดู ประดับไฟสวยงามมากเลยนะครับผมบรรยากาศวันนี้ งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 9 10 นะครับผม 3 วันนะครับผม 3 วัน 3 คืนนะ ผมมาในวันที่ 9 นะครับผม
ของนายสุรหัมด้วย
โอ้
คุ้มกันด้วยเราจะเข้าไป
เจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยนะ
ปราบปรามยาเสพติดพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้ชาวเรือของเราจอฮั่นหยู
โอ้ เจ้าหน้าที่ชรบ นะครับผม มาดูแลความปลอดภัยนะครับผม
ปฏิบัติการ
ที่พร้อมนะครับผม โอ้
ต้องจดจำ
เข้าไปดูนะครับที่ด้านในโอ
ถ้าหากเราคาไปเลยยิงสกัดฉันสัก้นัดหนึ่ง
สวยงามมากเลย
จะต้องรีบหนีเอาตัวรอดไปเลย
งามมาก
Operation แม่โขง
โอ้โห
เชือดเดือดระอุปฏิบัติการล้างบางนรกที่ไม่เคยมีใครกล้าบุก
โอ้โห โอ้โห ว้าว
12 มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์
ว้าวสวยครับผม โอ้ อ่ะ เรามาดูทางนี้ดีกว่า เรามาดูความเปลี่ยนแปลงของลานพญานาคนะครับผม อ่ะ มาดู อุ้ยสวยงามมากเลย นะ
มีคำทำนายว่าเมื่อวิญญาณปรากฏปี้ศาจก็จะออกมา
โอ
ปีศาจฉันจะจัดการพวกเจ้าไม่ให้เหลือ
สวยงามมากเลยนะครับผม พญานาคสีน้ำเงินฟ้าสีแดงนะสีทอง สีแดงครับผม สวยงามมาก หางเกี้ยวเข้าหากันนะครับผม
เจ้าคือใครหรือ
สวยงามมากเลยทีเดียว
เจ้าคือมุกวิญญาณ
โอ้
วาระสำคัญคือช่วงเย็น
สวยๆครับผม
เราก็ยังคงจะ
พญานาคสีม่วงนะครับสีม่วงสี
อยู่ที่ ตอนนี้ใช้
เงินนะ
เตรียมงานพรุ่งนี้
โอ้สวยงามมากเลย
ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เจอกันใหม่นะครับในเช้าพรุ่งนี้นะครับเย็นนี้ก็ไปสนุกสนานที่
ว้าว สวยงามมากเลย
บลคิงนะครับพัทลานะครับพัทลาฟ้าทุกคนนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นที่
ก็ใครที่อยากจะ ไปเต้นรำนะครับกับลุงพลป้าแตนนะครับก็เชิญได้ที่หน้าเวทีนะครับ
ธรรมาสน์ของ พระนะครับผม
ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณ
เตรียมไว้ในวันพรุ่งนี้นะครับผม
นะครับที่
โอ้สวยงามมากนะครับผม
มาพูดคุยนะครับต้อนรับ
การ ประดับไฟสวยงามมากเลย
พี่น้อง FC ที่เดินทางมาในวันนี้นะครับ ผมยังฝากประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนของ
โอ
พี่น้องยูทูบ้เบอร์เรานะครับที่จะดูแลนะครับเรื่อง ถ้าเป็นไปได้นะครับเตรียมพร้อมแล้วด้านนะครับของพระสงฆ์นะครับแจ้งทางลุงได้เลยนะครับแล้วนะครับให้ลุงวิทยุสื่อสารบอก
สวยงาม โอ้บ่าวนก นะ อะไร
นะครับพวกเราจะได้รู้กันว่าตรงนี้เสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวหมอหนุ่มเดินตามมา ทีหลัง
ครับ
เดินตามมา
ตรงที่จะใช้ในวันพรุ่งนี้นะครับเสร็จแล้วไม่ใช่ถึงตอนเช้ามาเรายังขาดตกบกพร่องอยู่นะครับเราเตรียมความพร้อมให้พร้อมมากที่สุด นะครับเท่าที่เราจะทำกันได้นะครับเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในงานนะครับ ให้สวยงามมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับเท่าที่นะครับสายยานองค์ปู่ปาริจิตนะครับผู้ที่เป็นที่เคารพสักการะของพวกเรานะครับจะงดงามที่สุด
เจอช่างดำแล้วนะครับผมโอ้รักกันมากเลย
ดำดำนะ
<laughs>
เนี่ยดำครับ แกคิดถึงแล้ว
โดด กอดเลย
I love you ครับ I love you ครับ
อาจารย์อีไม่ใช่แล้ว
ไม่แล้ว
ไม่ใช่ก็อีดำ
ช่างดำสตอรี่ครับผม
ออกแล้ว ช่างดำสตอรี่แล้ว
ฝากช่องด้วยนะครับ
ครับผมครับผม
พี่หนุ่มครับ โอ๊ยทำไมหล่อจังเลยเนี่ย
อ้าวมาก่อนข้างหลังตกใจหมดเลย
เป็นคนใหม่แล้วเนี่ยเป็นคนใหม่แล้ว
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ครับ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  ยูทูบเบอร์เราเยอะเลยนะครับวันนี้ สวัสดีครับอาจารย์เลยครับ
ขอจับป้าเป็น
มาแล้วนะครับ
คนจับกระเป๋าหน่อยนะครับ ได้ครับป้าอุ้ยเดี๋ยวแกนี่ผมจะจับป้ากับ
จับมือด้วยนะครับพี่น้อง
ครับผม แล้วนะครับ
ช่างคมนะครับผม
ขอบคุณครับ
ช่างคมเสือพาไปนะครับผม
หมอหนุ่มขนลุกเลยนะครับพี่น้อง
เจอหน้าเจอตากันวัยรุ่น
ป้าก็ขอติดตามนะ
พี่เสียมากนะพี่เสีย
ป้าแตนแล้วนะครับ
พี่เสียมากครับ พี่เสียมากๆเลยครับ
ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะฮะ
ครับผม
ไม่คาดคิดนะเราจะได้มาเจอนะ
เจอ
ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะทุกคนนะ
ก่อนเดียวนะครับก่อนเดียวหน่อยครับปีนี้ก่อนเดียวแล้วครับ
ตั้งแต่อยู่กอก
หมอหนุ่มไม่ได้อยู่กับลุงกับป้าออกไปนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้เป็นปีครับเป็นปีครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้เจอใครครับ
ปีกว่า
พี่หมอหนุ่มเต็นท์ที่กกอกนะ
ปีครับ ครับ
ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ไม่ใช่จะเก็บไว้ให้เหรอ
พังเรียบร้อยแล้ว
ครับ
โอ้
มันดีใจยิ่งกว่าดีใจครับครับผม
ไม่ยอมเก็บหลักฐานเลยหมอหนุ่มไปแต่ตัวนะ
ครับผม ทิ้งเต็นท์เรียบร้อยแล้ว
ทิ้งเต็นท์ทิ้งอะไร
เจอพี่หนุ่ม
เออ
หมดเลย
นะครับทิ้งทุกสิ่งทุก
ครับผม
ทิ้งฮอตเต็นท์เนาะ
อย่างนะครับ
โอ้ย
โอ้ไม่ใช่อะไรนะครับ
วันนี้เป็นอะไรปรับปลื้มมากๆแล้วได้เจอแบบเหมือนเราอยู่กกอกเลยเนาะ
ใช่ ใช่
หมอหนุ่มตอนนี้
ครับผม
ใช่
เต็นท์เอาไปทำเป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว
เขาเรียกว่าคืนสู่เหย้าชาว YouTube
ใช่ใช่ก็เนี่ยครับ
ใช่
นะฮะโอ้เพื่อนๆที่เรา
คืนสู่เหย้านะ FC
ไม่เคยคิดว่าจะเจอช่างพงอ่ะเพราะว่าดูแต่คลิป
ไม่ได้เห็นหลายนะหลายคนนะมานะ
จากช่างดำ
พี่ต่อก็
เอา
เหมือน
มา
มาสวัสดี
เสือพาไป
นี่นะพี่ต่อ
ครับผมเสือ
แล้ววันนี้แบบ
ก็มานะทุกคน
มันเหมือนเราอยู่กกอกเมื่อ 3 ปีที่แล้วอ่ะเหมือน
เสือพาไปนะครับผม
ใช่ใช่
กันเป๊ะเลยครับคิดถึงนาช่างพง
คิดถึง
ทำบ้านให้หมอหนุ่มที่ร้านเนี่ยครับ
เขาเรียกว่าวันชื่นคืนหวานใช่ไหมโอ้โหคนนี้
จอไปแล้วครับ สุดยอดครับ
ยิ่งกว่าใครอีกเลย
ทุกคนเนาะดูครับพี่น้อง
ดีใจใจมากครับ
เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะทุกคน
เหมือนกับว่า
เรามาเก็บภาพ
คืนสู่เหย้าเนาะ
ใช่ครับ
บรรยากาศ
คืนสู่เหย้า
ยูทูบรุ่นแรกๆนะครับ
เลยนะคืนสู่เหย้าจริงๆนะครับ
ดีใจจริง
วันหวานวันหวานยังหวานอยู่
ใช่
วันนี้ไม่ได้คิดว่าช่างพงนะได้เจอคือตกใจมากเลยอ่ะ
ย้อน บรรยากาศ
เหรอ
ครับใจนะคิดตลอดเวลาช่างพงอยู่ไหนคงไม่เจอแน่ๆเลย
แล้วจะนอนที่ไหนเนี่ยคืนนี้
ครับ ครับก็นอนดีครับ
นี่
นอนนี่เหรอ
นอนเฝ้านี่
นอนที่งานนะ
นอนเฝ้าเลย
ป้าเขาบอกให้ผมนอนเฝ้าร้านให้หน่อย
โอ้
คุณแม่บอกว่าให้นอนเฝ้าให้หน่อย
หมอหนุ่มจะนอนที่นี่
เฝ้าร้านเลยนะฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเช้ามาเขาจะให้ทานอาหารเลย
เอา
เดี๋ยวก็ฟังหมอหนุ่มก่อนนะ
ครับผม
เข้าใจเข้าใจ
ครับ
แกบอกให้พี่ซีกับหมอหนุ่มเฝ้าร้านให้หน่อย
กับพี่
เอาจำไม่ได้อีกจำไม่ได้อีก
นอนตรงนี้เลย
จำไม่ได้ผมต้องถามชื่อก่อนพี่
โอ้โห
ครับผม
ต่อทีซี่
อ๋อพี่ต่อ
เอาลืมชื่อพี่ต่อได้ยังไง
เออโอ้โห
โอ้ยพี่ต่อ
โอ้ยบอกการจนจบยังไม่รู้ว่าชื่ออะไร
พี่อ้วนเนาะ
มันไม่ใช่ ผมไม่เคยเรียกเลยว่าพี่ต่อพี่ต่อแต่ว่าผมเจอหน้าก็
เออ
โอเค
คนไม่มีที่จะอยู่โอ้ย
ยังไงก็เห็นหน้าก็เจอก็คิดถึงโดดก่อนเลยผมไม่สน
เออ
เฮ้ยอย่าล้อกันนะ FC
ก็ขอบคุณมากนะครับพี่ต่อ
ได้ก่อนทุกคน
ครับ